อุปกรณ์การทดลองนะคะ หนึ่ง ขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตร สอง ใบ สอง แผ่นพลาสติกใสขนาด เอ สี่ สอง แผ่น เทป ธูป น้ำอุ่น น้ำเย็น ไฟแช็ก ไฟฉายค่ะ ขั้นตอนการเตรียมนะคะ เจาะขวดเป็นวงกลมด้วยคัตเตอร์ ม้วนแผ่นพลาสติกใสติดเทป แล้วนำมาติดเทปเพื่อประกอบรวมกันทำซ้ำแบบเดิม สอง ชุดค่ะ การทดลองครั้งที่หนึ่ง น้ำเย็นและน้ำเย็น นำน้ำเย็นเทใส่ขวดทั้งสองอย่างละเท่าๆกัน แล้วนำแผ่นพลาสติกม้วนมาใส่เสียบทั้งบนและล่างค่ะ นำธูปจุดไฟจี่ลงไปในท่อให้เกิดควัน นำฟิวเจอร์บอร์ดมาบัง และปิดไฟส่องไฟฉายเพื่อให้เห็นการหมุนเวียนได้ชัดยิ่งขึ้นค่ะ จากที่สังเกตในขวดที่มีอุณหภูมิน้ำเย็นเท่ากัน ควันธูปจะลอยไปหาทั้งสองฝั่งอย่างเท่ากัน และไม่มีการหมุนเวียนของอากาศค่ะ การทดลองครั้งที่สอง น้ำอุ่นและน้ำอุ่นค่ะ นำน้ำอุ่นเทใส่ขวดทั้งสองให้เท่ากัน หลังจากนั้นนำแผ่นพลาสติกใสเสียบทั้งล่างและบนค่ะ นำธูปจุดมาแล้วเอามาจี้ให้เกิดควัน แล้วนำแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดมาบังปิดไฟและส่องไฟฉายทำให้เห็นชัดยิ่งขึ้นค่ะ จากผลการทดลองครั้งนี้จะเห็นว่าเหมือนกันกับครั้งน้ำเย็นและน้ำเย็นค่ะ อุณหภูมิเหมือนกันทำให้ไม่มีการหมุนเวียนในอากาศค่ะ การทดลองครั้งที่สามนะคะ น้ำอุ่นและน้ำเย็นค่ะ นำน้ำอุ่นเทใส่ในขวด และนำน้ำเย็นเทใส่ในขวดให้เท่ากันนะคะ นำแผ่นพลาสติกที่ม้วนไว้เสียบข้างล่างและข้างบนเลยค่ะ นำธูปจุดมาแล้วมาจี้ให้เกิดควันนะคะ นำแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดมาบังปิดไฟส่องไฟฉายให้เห็นการทดลองชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ จากการทดลองนะคะ เมื่ออุณหภูมิในขวดสองใบไม่เท่ากัน จะสังเกตได้ว่าควันจะเคลื่อนที่ไปหาขวดที่น้ำอุ่นกว่านะคะ แล้วก็จะเคลื่อนที่ขึ้นไปท่อข้างบน และเคลื่อนที่ไปยังขวดน้ำเย็น และเคลื่อนที่ลงมาท่อข้างล่าง เคลื่อนที่ไปหาน้ำอุ่น แล้วก็จะวนกันอย่างนี้เรื่อยๆค่ะ จึงเกิดการหมุนเวียนในอากาศเกิดขึ้นค่ะ สังเกตการทดลองนะคะ ผลการสังเกต เมื่อขวดหนึ่งมีน้ำอุ่น อีกขวดหนึ่งมีน้ำเย็น ควันธูปที่เคลื่อนตัวจากขวดที่มีน้ำเย็นไปยังขวดที่มีน้ำอุ่น เกิดการหมุนเวียนของอากาศ เนื่องจากอากาศเหนือขวดน้ำอุ่นร้อนและลอยตัวขึ้น ทำให้เกิดความกดอากาศบริเวณนั้นต่ำลง อากาศเย็นจากขวดน้ำเย็นจึงไหลเข้ามาแทนที่ สรุปการทดลองนะคะ การหมุนเวียนของอากาศเกิดจากความแตกต่างของอุณหภูมิ อากาศร้อนเบาลอยขึ้น อากาศเย็นหนักเคลื่อนที่เข้ามาแทนที่ เป็นหลักการเดียวกับลมบกลมทะเลและการไหลเวียนในชั้นบรรยากาศของโลกค่ะ